สวัสดีครับ ผมพวัฒนานะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตข้าวนะครับอ่าบรรยากาศเช้าๆนะครับอ่าทักทายพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนเนาะครับ
ครับผม ครับ
อ่า
อยู่กับบรรยากาศยามเช้าๆในมื้อนี้เนาะ
ครับ
นะครับก่อนสิออกพรรษา
ครับ
นะครับก่อนสิออกพรรษาก็คือนะครับพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับในนาข้าวมื้อนี้นะครับผมนะครับอยู่กับคุณพ่อวัฒนากับรายการ G P Channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตะลุยสำหรับนาข้าวเนาะ
ครับอืมลุยนะครับ
นะครับนาข้าวนะครับ นาข้าวที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นนาข้าวข้าวดอเนาะ
สะเอ่อเขาเขาสามเดือนนะครับ
นะครับ ข้าวสามเดือนหรือว่าข้าวที่มีอายุอยู่ที่ประมาณเก้าสิบมื้อนะครับเราก็ได้เก็บเกี่ยว
อืม ครับ ครับ
นะครับเราก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ
อืม
หลังจากที่ฝนพายุนะครับออกเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะครับก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของนะครับอ่าข้าวนะครับผมอันนี้เป็นข้าวดอนะครับพี่น้องครับนะฮะ
ครับ ครับ เขาสามเดือน
ข้าวสามเดือนนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นหน้าเฮาก็อยู่ที่ประมาณสามสิบไร่เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าปีนี้เฮาใส่ข้าวดออยู่ที่ประมาณห้าไร่
ครับ
นะครับห้าไร่ในตรงนี้นะครับก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมให้ให้หน้าเนาะมื้อนี้นะครับ
ครับ มาอัปเดตเขานะครับ
มาอัปเดตข้าวนะครับก่อนสิเก็บเกี่ยวอีกอีกจักมื้อครับจังสิได้เก็บเกี่ยวในตรงนี้
อ่าก็สิประมาณอีกห้าหกวันครับ
ห้าหกวันเฮาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
ครับ ครับห้าหกวันเขาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับนะครับ
นะครับ โอ้นะครับ
คือเขาสามเดือนนะครับตรงนี้ครับ
ข้าวงามดีขนาดพี่น้องครับตรงนี้ครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีเนาะ
อืม ครับ
นะครับอ่ะเฮาใส่อีหยังครับในสำหรับนาข้าวของเฮาในปีนี้ครับ
เอ่อเขาใส่โฟที่รวมกับอะมิโนโกครับ
อืมเฮาเราเราใช้ โฟร์ทรี เนาะนะครับร่วมกับอะมิโนโกล
ครับ ครับนี่
นะครับอะมิโนโกล
โฟที่กับอะมิโนโก
นะครับการที่ใส่นะครับอ่า โฟร์ทรี กับอะมิโนโกลนะครับก็จะมีอยู่นำกันอยู่สามระยะเนาะ
ครับ
นะครับในกันอยู่เอ้ยอยู่นำกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ระยะนะครับนั่นก็คือระยะตั้งต้นนะครับพี่น้องครับตั้งแต่ข้าวนะครับมีการปักดำนะครับไปแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันนะครับ
ครับ
นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันนั่นก็คือเราสามารถที่จะใส่ โฟร์ทรี นะครับได้เลยนะครับหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผสมแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับหรือว่าพี่น้องหลายคนที่คู่มือนี้เทคโนโลยีมันก็เข้ามาซอยเนาะ
อืม
นะครับใส่โดรนใส่หยังเข้ามานะครับในการบินในการพ่นนะครับในส่วนของการบำรุงต้นข้าวในช่วงระยะตั้งต้นนะครับตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันนะครับหนึ่งซองนะครับหนึ่งซองนะครับผสมน้ำได้แปดร้อยลิตรนะครับผสมน้ำได้แปดร้อยลิตรนะครับสามารถฉีดพ่นได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับแม่นบ่ครับ
ครับ
นะครับและก็ในช่วงของระยะที่สองนะครับพี่น้องครับในช่วงของระยะที่สองก็คือในช่วงของ ข้าวแตกกอนะครับข้าวแตกกอก็คือ ข้าวจะมีอายุประมาณ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบห้า วันนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงของข้าวแตกกอนะครับเราสามารถที่จะใช้ โฟร์ทรี ได้เลยนะครับ และการในส่วนของนะครับผมอ่าเขาเริ่มตั้งท้องนะครับเขาเริ่มตั้งท้องแล้ว นะครับข้าวตั้งท้องเนี่ยก็คือข้าวจะมีอายุประมาณสองเดือนเนาะ
ครับ
นะครับสองเดือนหรือว่าหกสิบวันถึง เจ็ดสิบห้าวันนะครับตัวนี้เราก็ใช้อะมิโนโกลนะครับขวดสีทองทองนี่ครับพี่น้องครับ
ครับนี่ครับ
อ่านะครับ อะมิโนโกลนะครับขวดสีทองทองครับใช้ร่วมกันกับ โฟร์ทรี เนาะนะครับโฟร์ทรี
ครับ
ซองสีน้ำเงินนะครับผมมีรูปใบโพธิ์นะครับมีรูปใบโพธิ์นี่ครับก็คือ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับข้าวที่มีอายุนะครับอ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันนะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันก็คือเป็นช่วงระยะเวลาข้าวตั้งท้องนะครับเราสามารถที่จะ ใช้ได้เลยนะครับและก็อีกช่วงหนึ่งครับช่วงสุดท้ายครับ ช่วงสุดท้ายคือช่วงนะครับข้าวที่เป็นเมล็ดน้ำนมนะครับข้าวที่เป็นเมล็ดน้ำนมนะครับตัวนี้คือเป็น นี่แหละครับก่อนจะจะออกผลแนวสิเนาะนะครับก่อนที่จะออกผลแนวสิ
ครับ ก็จะออกผลแนวนี้นะครับ
เขาเอ่นว่าข้าวที่เป็นเมล็ดนะครับน้ำนมนะครับผมนะครับก็คือเราสามารถที่จะใส่อะมิโนโกลนะครับและก็ โฟร์ทรี ผสมกันได้เลยนะครับแต่ว่าอัตราการผสมก็คือ โฟร์ทรี สองช้อนเนาะ
ครับ
นะครับ โฟร์ทรี สองช้อนกับอะมิโนโกลหนึ่งฝาห้าสิบซีซีนะครับสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับในส่วนของการที่จะใช้อะมิโนโกลนะครับและกับ โฟร์ทรี นะครับในส่วนนี้ก็คือมันเป็นชีวภาพนะครับ ก็คือบ่มีสารเคมีเนาะ
ครับบ่มีสารเคมีนะครับ
นะครับ
ปูปลาหน้าน้ำอยู่ได้สบายๆนะครับ
อยู่ได้นะครับอยู่ได้สบายๆอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับพี่น้อง ชาวเกษตรกรนะครับผมชาวไร่ชาวนาของเฮานะครับที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติเนาะ
ครับ
นะครับก็คือในในในยุคนี้คือเป็นในยุคของปุ๋ยแพงเนาะ
ครับในยุคปุ๋ยแพงนะครับเราก็อยากลดต้นทุนนะครับ
นะครับ ครับ
เพิ่มแต่ว่าบ่แม่นว่าส่วนลดแต่ต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ
นะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสำหรับพี่น้องที่ปกติเราก็ใส่ปุ๋ยก็แพงเนาะสอบหนึ่งก็ตกไป
ครับ
พันกว่าบาทเนาะ
ครับ ประมาณพันสี่พันห้านะครับ
นะครับ ครับประมาณพันสี่พันห้าถ้าเรามาใส่โฟร์ทรีนะครับนี่ครับซองนี่ครับซองหน่อยๆนะครับก็คือมันเป็นปุ๋ยผงทางใบนะครับพี่น้องแล้วผู้ลางคนว่าซองน้อยๆนี่ราคาหกร้อยนี่มันเป็นแบบใดนะครับ
สอง
มันเป็นปุ๋ยผงนะครับเป็นเม็ดโมเลกุลเล็กๆนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของเพิ่นนั้น ล้ำเลิศนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ
ครับ
นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของการผลิตนะครับจากประเทศอิสราเอล
ครับ
นะครับเหมาะสำหรับนาข้าวนะครับใช้ฉีดพ่นทางใบก็คือเป็นปุ๋ย ทางใบนั่นแหละเนาะนะครับผมนะฮะ
ครับ
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิงจักหน่อยนะครับ
ครับ
พาพี่น้องย่างเบิงจักหน่อยเนาะนะครับไป
อืม ครับ
นะครับ อันนี้พื้นที่ที่เฮาอยู่นี่ก็คืออยู่ที่ประมาณจักไร่นะห้าไร่เนาะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าไร่ครับ อยู่ที่ประมาณห้าไร่นะครับ
อืม ห้าไร่นะครับอันนี้ก็อยู่กับคุณพ่อวัฒนานะครับเกษตรออนไลน์
ครับ ครับอยู่ที่ประมาณห้าไร่ครับพื้นที่
นะครับ
ตัวนี้หลายคนก็สอบถามว่าอะมิโนโกมันดีแนวไหนนะครับ
อืม ครับ
อะมิโนโกนี่คือว่าอ่าเขาจะฉีดพ่นตอนเขาตั้งท้องนะครับนี่ครับ
อืม
เขาตั้งท้องแล้วก็ทำให้ อ่าทำให้ห่วงเพิ่นนี่ เหนียวนะครับบ่เขานี่จะบ่โลนง่ายนะครับนะครับเขาจะบ่โลนง่ายนะครับสามารถว่าใส่รถเกี่ยวก็ได้หรือใส่คนเกี่ยวก็ได้นะครับอ่าบอกง่ายๆว่าถามเพิ่นมีห่วงนึงนี่ร้อย
อืม อืม
นี่ร้อยเม็ดนะครับเพิ่นก็จะอยู่ที่ร้อยเม็ดคือเก่านะครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ใส่อะมิโนโกนะครับเพิ่นจะโลนนะครับ
อืมก็คือ
เออเพิ่นจะโลนนะครับ
เฮ็ดให้เมล็ดหลุดร่วงได้ง่ายเนาะ
เออครับเฮ็ดให้เมล็ดหลุดร่วงได้ง่ายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือคือผลดีของอะมิโนโกนะครับ
ครับ อะมิโนโกก็คือเฮ็ดให้ข้าวเต็มรวงนะครับไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นะครับเวลาที่เราจะใส่รถเกี่ยวนะครับพี่น้องครับเวลาที่เราจะใส่รถเกี่ยวจังซี่นะครับเมล็ดข้าวมันก็จะบ่เหี่ยเร็วเนาะ
ครับ
นะครับ
มันจะบ่เหี่ยเร็ว
เพราะว่าซุปีที่อ่าก่อนที่เราจะบ่ได้ใส่ โฟร์ทรี เวลารถเกี่ยวเนาะมันก็เฮ็ดให้เมล็ดข้าว
ครับ อ่ากะเหี่ยไปครึ่งนึงเนี่ยก็เฮาก็เกี่ยวเฮาก็ได้ครึ่งนึงนะครับเขาเขาล่นครึ่งนึงเขาได้ครึ่งนึงนะครับ
เหี่ยไปครึ่งหนึ่ง ครับ
ทั้งๆที่เป็นผลผลิตแล้วแต่ก็เหี่ยถิ่มนะครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อืมก็คือเป็นผลดีอ่าสำหรับพี่น้องนาข้าวนะครับ
ครับ
อ่ะฝากโปรโมชั่นให้พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับที่อยากจะไปทดลองใส่เนาะ
ครับ
นะครับ
อ่าจะฝากโปรโมชั่นนะครับอ่า โฟร์ทรี หนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือหนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
แถมเสื้อหนึ่งตัว
ครับแล้วก็อะมิโนโกนะครับขวดเล็กนะครับขวดเล็กหกร้อยบาทนะครับอันนี้ขวดใหญ่นะครับ
แถม
อ่าขวดใหญ่นี่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางครับ
ครับส่ง ครับไม่มีบวกเพิ่มเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนจิตสนใจนะครับที่อยากจะได้ โฟร์ทรีนะครับอะไรกับอะมิโนโกนะครับไปใช้นะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท
ครับของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ โฟร์ เอส นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ G-P Channel นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำในก็แล้วกันครับขอบคุณพี่น้องที่สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาครับขอบคุณพี่น้องที่ให้ความไว้วางใจนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเรารับได้เลยนะครับของหอดบานหอดเฮือนหอดซ่านแล้วจังจ่ายเงินนะครับเรามีขนส่งนะครับอ่าส่งให้กับคุณลูกค้า ทุกท่านนะครับ และก็ทุกวันนะครับ วันนี้เราก็ส่งของทุกวันเนาะ
ครับส่งของคู่มือนะครับ
นะครับเรามี ขนส่งมารับที่บ้านทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทั่วทั้งประเทศที่สั่งซื้อนะครับ กันขันมาอย่างล้นหลามนำในกันแล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามนะครับ ผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด นะนะครับ พี่น้องที่อยู่ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับ พี่น้องบุรีบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ หรือว่าทางนนทบุรีหรือทางชลบุรีนะครับ ขอบคุณพี่น้อง นำแน่ก็แล้วกันนะครับภาคเหนือภาคใต้ผู้ที่ติดตามรับชม นะครับกะมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ในเรื่องของนาข้าวให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับโฟร์ทรีและก็อะมิโนโกนะครับ ช่วยลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรของเฮาเบิดสุขุสุคนนะครับ อ่าหลังจากที่ปุ๋ยแพงนะครับเฮาก็เลยต้องมาหันมาใส่ปุ๋ยนะครับ ชนิดอื่นๆนะครับ เพราะว่าปกติอ่าสมัยตะกี้เนาะเฮาบ่มีปุ๋ยมันก็ยังเฮ็ดให้ข้าวงามได้เนาะ
ครับ
นะครับ สมัยตะกี้แฮงมีตั้งแต่ขี้ควายขี้งัวนะครับ ยังบ่ทันมีปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องลองเปิดใจนะครับ ใช้ โฟร์ทรี นะครับบ่แม่นว่าเฮาก็ ติดนิยามคำแต่ว่าใส่ปุ๋ยอ่า เคมีเนาะนะครับใส่ยูเรียใส่อิหยังนะครับเฮาต้องหลุดพ้นจากจากการใส่ปุ๋ยในพวกนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าในราคาคุมื้อนี้ก็ ไร่หนึ่งกับกระสอบหนึ่งกับพันกว่าบาทเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้แค่หกร้อยบาทได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับ แต่เป็นสี่สามครั้งก็ได้อยู่ที่ประมาณหกไร่นะครับ ก็เป็นอ่า อ่าเป็นวิธีดีๆนะครับ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ผู้ที่เฮ็ดนาข้าวนะครับ ในมื้อนี้นะครับอ่ะนะครับ ผมมื้อนี้ก็ผมกับคุณพ่อวัฒนานะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาอัปเดตสำหรับอ่าข้าวเนาะ
ครับสำหรับหน้าเขานะครับ
นะครับให้พี่น้อง นะครับอ่ะฝากโปรโมชั่นอีกรอบนึงครับย้ำสำหรับพี่น้องผู้ที่ฟังบ่ทันนะครับ
ครับอ่าฝากโปรโมชั่นอีกรอบหนึงกับฟังประท่านนะครับอ่าโฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับ แล้วก็อ่าโฟทีหนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่สิบซองนะครับสี่พันห้าร้อยบาท แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาอะมิโนโกนะครับ อะมิโนโกขวดเล็กนะครับ อ่าหนึ่งขวดเล็กหกร้อยบาทนะครับ หรือขวดใหญ่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ครับ
ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แซงสมิธซะก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ เอาไว้พบกันในมื้อต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ